สวัสดีค่ะพบกับฝนจากร้าน 99 เจเอสเค นะคะวันนี้ฝนมาแนะนำสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เครื่องสูบน้ำสติลขนาดพกพาขนาด 1.5 นิ้วรุ่น WP230 ตัวเครื่องสูบน้ำสติลตัวนี้นะมีความมาตรฐานแล้วก็มีความทนทานแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงอยู่แล้วนะคะข้อดีเลยนะคะสำหรับตัว2จังหวะสติลตัวนี้มันดีกว่าตัว4จังหวะยังไงคือมันดีตรงที่ว่ามันสามารถดูแลรักษาง่ายกว่า4จังหวะอย่าง4จังหวะนะคะเราก็ต้องมาคอยดูแลทีละขั้นนะคะเสียเวลาแล้วก็จุกจิกนะคะแต่ว่า2จังหวะฝนว่ามันค่อนข้างที่จะดูแลและก็ใช้งานง่ายและที่สำคัญตัวนี้นะคะน้ำเขาแรงมากนะคะสำหรับไว้ใช้รดน้ำต้นไม้นะน้ำหนักเขาเพียง10 กิโลเท่านั้นนะคะซึ่งผู้หญิงแล้วก็ผู้สูงวัยก็สามารถใช้ได้สบายแน่นอนค่ะเดี๋ยวฝนจะมาลองแนะนำวิธีการใช้งานสำหรับตัวเครื่องสูบน้ำสติลตัวนี้นะขั้นตอนแรกของการใช้งานนะคะก็อุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะก็จะมีพวกชุดบล็อกหัวเทียนแบบนี้แล้วก็จะเป็นพวกข้อต่อทางออกน้ำนะคะกับทางดูด2อัน แล้วก็มีลูกยางนะคะแล้วก็แคมรัดแล้วก็กองปลายสายดูดสิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมก็คือจะมีค้อนจะเป็นค้อนแบบไหนก็ได้นะเกลียวนะก็สายดูด เวลาลูกค้าเลือกซื้อสายดูดนะซื้อยังไงนะคะให้มันพอดีนะคะเราก็เอาข้อต่อทางออกไปสวม กับตัวสายดูดแบบนี้ก็คือเวลาลูกค้าเอาไปสวมแบบนี้ก็คือให้มันแน่นให้มันฟิตนะจะถูกต้องนะคะถ้าเกิดว่าเราซื้อสายดูดมาแล้วมันไม่ฟิตเข้ากับตัวทางออกน้ำนะพอเราใส่แคมรัดเข้าไปนะคะแคมรัดมันก็จะหลวมอากาศมันก็จะเข้าไปนะคะทำให้เราดูดน้ำไม่ขึ้นนั่นเองค่ะก็เลยขอแนะนำให้เวลาลูกค้าไปซื้อสายดูดนะคะลูกค้าก็เอาข้อต่อของทางออกน้ำเครื่องสูบน้ำนะคะไปสวม วัดกับตัวทางดูดนะคะก็จะทำให้เรา ไม่เสียเวลาในการซื้อสายดูดเพิ่มนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะคือขั้นตอนการประกอบสายดูดเข้ากับตัวเครื่องสูบน้ำนะคะก่อนอื่นนะคะลูกค้าเตรียมเทปพันเกลียว ก็มาพันตรงข้อต่อทางออกน้ำ พันเทปพันเกลียวเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็มาใส่ข้อต่อทางออกน้ำกับทางดูดกันเลยอันนี้ก็จะเป็นข้อต่อที่เขาให้มาแล้วเขาก็ให้ลูกยางมา2ลูกยางก็ใส่ไปที่ข้อต่ออย่างนี้นะคะ ขันเข้าไปได้เลยนะ แล้วก็มาทางน้ำออก ลูกค้าอย่าลืมใส่ลูกยางนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะลูกค้าก็มาใส่ตัวกรองที่เขาแถมมานะคะที่ปลายสายดูดก่อนบางทีสายอาจจะแข็งนะคะลูกค้าก็หาอะไรร้อนๆนะคะมาลนให้มันอ่อนก่อนนะคะก็จะใส่ง่ายขึ้นอันนี้แคมรัดนะคะเราก็ใส่เข้าไปก่อนเรามาใส่สายดูดกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นแคมรัดที่เขาให้มาลูกค้าก็สวมใส่เข้าไปได้เลยใส่เข้าไปที่ทางดูดค่ะก็ประแจที่เขาแถมมาให้นะคะขันเข้าไปนะคะผมจะใช้ตัวนี้ขันนะคะเพื่อความรวดเร็ว ค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากมาขันอันนี้ให้เสียเวลาทางร้านเราก็มีจำหน่ายตัวสวมเร็วตัวนี้เวลาใช้งานก็ง่ายมากๆนะคะเวลาเราใช้สวมสายดูดเข้าปกติเลยนะคะแล้วตัวเกลียวนี้เราก็ขันใส่เข้าตรงนี้เวลาใช้งานเสร็จลูกค้าก็แค่ดึงแล้วก็ตัวล็อกออกนะคะแล้วก็ถอดสายได้เลยซึ่งมันสะดวกมากทางร้านก็มีจำหน่ายให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะต่อไปนะคะแล้วก็พอเราโยนสายดูดลงไปในน้ำแล้วเราก็มาเติมน้ำให้เต็มปั๊มนะคะก็เติมตำแหน่งนี้เติมเต็มเรียบร้อยนะคะก็มาลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะตัว2จังหวะต้องมีการผสมน้ำมัน 2T อัตราในการเติมน้ำมัน 2T ถ้าเป็นเกรดน้ำมัน 2T ทั่วไปนะคะจะอยู่ที่ 25 ต่อ 1 ก็คือน้ำมัน 2T 40 cc ต่อน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตรนะคะถ้าเป็นเกรดน้ำมัน 2T ที่เป็นเกรดดีๆเกรดแท้นะคะ อย่างเช่นน้ำมัน 2T สติลหรือเป็นพวกมารูยาม่าฮุสวาน่านะคะอัตราในการเติมของเขาก็จะอยู่ที่ 50 ต่อ 1 ก็คือน้ำมัน 2T 20 cc ต่อน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตรนั่นเองค่ะอย่างวันนี้นะคะฝนใช้น้ำมัน 2T สติลซึ่งอัตราในการเติมก็จะอยู่ที่ 20 ต่อ 1 วิธีการสตาร์ทเครื่องนะคะก็คือเราก็แยกน้ำมันตรงนี้เติมน้ำมันอะไรเรียบร้อยแล้วก็แยกน้ำมันสัก 10 ทีนะคะตรงนี้ให้เต็มปั๊มเสร็จแล้วเวลาเครื่องเย็น ขากระดานชกขึ้น อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่อง เวลาเครื่องสตาร์ทติดนะคะก็ดันโช้คลง นี่นะคะแล้วเราก็มาเร่งเครื่องกันนะคะ อันนี้ฝนเร่งแค่ครึ่งเดียวนะคะแต่ฝนว่าน้ำมันแรงมากเลยค่ะ สติลนะคะเขาได้มาตรฐานอยู่แล้วนะเรื่องความทนทานอึดทนนะคะตัวนี้ก็ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนลองว่าลูกค้าสั่งซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะในส่วนของราคาเดี๋ยวฝนจะใส่ไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับลูกค้าผู้หญิงผู้สูงวัยตัวนี้ก็ใช้ได้สบายใช้งานง่ายนะคะเพราะว่าเขาเป็นเครื่อง2จังหวะด้วยนะแถมพกพาสะดวกน้ำหนักเบาแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำเขาแรงมากนะคะใช้งานได้ดีเยี่ยมแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ฝนจากร้าน 99 เจเอสเค ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ